สวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงท่อนะครับของรถ Kawasaki Ninja 300 ของผมเองนะครับ ก็เป็นท่อ Akrapovic แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้สตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำคลิปรีวิวนะครับว่าในปี 2021 นี้ Kawasaki Ninja 300 ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า ในตลาดมือสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ครับ ครั้งนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม